ไงครับยังไงครับเกียร์ไอเกียร์จะทางตันแล้วไอเกียร์จะทางตันแล้ว
เรียบร้อยครับผมเจอทางการยังไงยังไงยังไงเรียบร้อยชนกันเองเรียบร้อยตลบไปหนึ่งยังไงโทนี่ยังไงโทนี่แก้ยังไงสถานการณ์อย่างนี้แก้ยังไงครับ เหี้ยขึ้นรถผู้เหี้ยขึ้นไม่ได้ด้วยสัตว์
ได้ไม่ต้องอุ้มไม่ต้องอุ้มไม่ต้องอุ้มค่อยๆทีละคันได้แบงค์ลงรามนี่ครับลง
ก็ทีละคันเหรอ
อ่ะแป๊บ
เดี๋ยวกูค่อยๆมาลบรถบนนี้ให้รอแป๊บนึง
อ่ะแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงทีละคน
ทีละคนทีละคนทีละคน
ไอ้มันไปที่อื่นเสกมาได้ไอ้เฉิน ไม่ต้อง
แต่ที่อื่นแล้วมาเหรอ
ไปลบ ใช่ใช่ใช่กูกำลังทำอยู่กูกำลังทำอยู่
โอเคโอเค เวลามันกดว้าไปมันไปทางรถเลยปะ
ใช่ไปทางรถเลยเพื่อน เอาเททีละคันนึงครับทีละคันตรงรามมา
โอเคโอเค ยาฮู
นี่กำลังไล่ลบรถที่มันบั๊กอยู่
โอเค มันต้องออกพื้นที่ตรงทะเลทรายอ่ะ โอ้ย <laughs> ไปเข้าแถวดับเครื่องเลยครับอ่ะแป๊บนึง
ใครไม่มีรถอีกไหมครับมีใครไม่มีรถอีกไหม
สักครู่สักครู่สักครู่ต่อแถวกันได้ไหมคนที่ไม่มีรถต่อแถวได้ไหม
ใครไม่มีรถครับไปเดี๋ยวเรียกให้อยู่เรื่อยๆครับแป๊บนึง
เก็บ เตะหลายๆคันแล้วค่อยวางไปให้มันต้องทีละคันนะดิ
อันนี้ครับ เอาเลยครับใครไม่มีรถอีกไหมครับ ของชมพูไปเลย
อ่ะทีละคันทีละคันอ่ะแล้วมาแล้วมา
ไม่เอาของ
โทษโทษโทษค่ะ
โอ้ยเวยเลย เดี๋ยวนะครับใครเอารถมานี่มา อันนี้ครับใครเอารถเดินมานี่เลย
อ่ะอาฟี่เหลือกี่คันเดี๋ยวไม่กี่คันเองนี่อาฟี่ด้านในทางซ้ายเห็นรถปะ ขึ้นเลยขึ้นเลย
รบกวนอย่าขับไปขับมานะครับเพราะไม่งั้นเราจะทำการเตะออกนอกประเทศนะครับไม่งั้นมันทำให้บั๊กนะครับ ไปต่อแถวเลยเอาเลยครับไปต่อแถวเลยขึ้นรถแล้วไปต่อแถวเลยครับไปต่อหน้ากระดานเลยครับไปต่อแถวหน้ากระดานให้ผมหน่อย
กูต้อง warp มาตรงกุญแจแดงอ่ะแล้วก็เสกอ่ะเหลือไม่กี่คันแล้วเหลือไม่กี่คันแล้ว
สีโถ
ก็คือต่อให้ใช่ไหมครับ
มาทีละคัน
สูตรเต็ม
ใครเอารถเดี๋ยวแบ่งมาฝั่งนี้ด้วยครับ
น่าสิ
นี่ครับใครเอารถมาแบ่งไปครับมาแบ่งเอาฝั่งนี้ด้วย ครับ
ไอ้แบงค์ไปลบอุปสรรคกูอ่ะเพื่อน
ไม่บนเขานะกูลบบนเขานะ
เอาบนเขาบนเขาไม่เกี่ยวบนเขา
บนเขาที่เราไม่ได้ใช้แล้วเพราะเราไม่ขึ้นแล้วไงถูกปะล่ะ
อ่าใช่ใช่
ใช่กูต้องลบเพราะไม่งั้นกลัวมันทำให้แหลกอ่ะ
อืม
เพราะนี่เราเหลือแต่เรืออย่างเดียวแล้วไงไปกลับ
เอ้าคุณเสกไม่ได้แล้ววะ โจเสกได้อีกปะ
ได้อยู่กูยัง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 ได้อยู่
โอเค
แต่ถ้าไม่ได้กูลงบนเขาอีก
โอเค
โอเค thank you ไอ้อันมาให้ด้วย
ให้ผมคุยแผนผมคุยแผนกันก่อนมาแล้วครับคนดูไม่ต้องตกใจ ที่ผมไปลบบนเขาว่ามันไม่ต้องขึ้นเขาแล้วครับผมคุยแผนกันมาแล้ว
เฮ้ยเอาวะเอาวะ
มายัง
เราที่เท่าไหร่
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ที่สี่
นายกอย่าลบอย่าลบนายก
มานี่
นี่ครับเดี๋ยวคนสุดท้ายแล้ว
ขอรถหน่อยฮะ นายกขอรถหน่อยฮะ
แม่คนสุดท้ายเสกไม่ได้
ไปนู่นไปต่อแถวไปต่อแถวตรงนู้นไปต่อแถวตรงนู้นเลย
ทำไมไม่ขึ้นรถตัวเองอ่ะฮะ
เมื่อกี้ลงไปมา
ทำตัววุ่นวายอ่ะ
เดี๋ยวมาให้
สู้ตาย
ขอ จะที่ไปยังครับยัง
รวมเสร็จหมดแล้วคะแนนอะ
โอเคเดี๋ยวเราจบเกมนี้เดี๋ยวเราค่อยให้คะแนนเขาดู โอเคเตรียมตัวนะครับขอให้โชคดีนะทุกคนโชคดีนะครับขอให้ โชคดีนะฮะขอให้โชคดีนะฮะ ขอให้โชคดีนะฮะอย่าถีบหน้ากันนะฮะไม่ชอบหน้ากันก็อย่าถีบหน้ากันนะฮะ สู้ๆนะทุกคนไม่ชอบกันอย่าถีบหน้ากันเด้อไม่ชอบหน้ากันอย่าถีบหน้ากันเด้อ
พร้อมยัง
สู้นะทุกคนสู้ๆนะทุกคน
พร้อมยังพร้อมยัง มีรถทุกคนยังเรียบร้อยยัง มีใครไม่มีรถอีกปะ
เอาเยอะมีรถ
มีใครไม่มีรถอีกปะ
มี โอเคได้รถครบแล้วนะครับ
พร้อมยัง เอาเว้ยมืดเว้ยเอาหน่อยเว้ย
มึงรอฝั่งนี้ใช่ไหมกูรอฝั่งนี้ให้ให้โจดับให้เดี๋ยวผมยิง
โอเคจังแตกโอ้
ออกซ้ายปะ
ขึ้นไปทางไหนไม่ทางไหน
ตรง
ตรงเลย
ตรงเลย
อยากรู้ทาง
มาคอนี่ว่า
ต้องตรงไอ้เหี้ยออกซ้ายไม่เสียเวลา
ไอ้เฉินพร้อมยัง
จัดไป
เฉินพร้อมยัง
เดี๋ยวแบ็คปอลหลบให้แบ็คปอลหลบให้แบ็คปอลหลบให้
ฉันรอยิง
โอเคพร้อมแล้ว
4 3
ต้องยิงก่อน
2 1ไปไปเร็วไปเร็วไปเร็ว ยิง มีคนเบอร์มีคนเบอร์
ไอ้เชี่ยตำรวจเมียอยู่นี่อยู่เลย
ไปแล้วไปแล้วเย็ดเค
เอาแล้วทุกคนเริ่มหลากหลายเส้นทางครับตอนนี้
เราบอกจุดหมายหรือยังว่าสนาม
บอกแล้ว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  โจไปรอจุดเริ่มต้นสนามบินหน่อยดิแล้วก็ จุดพลุแดงไว้
เอาแล้วครับปีเตอร์และก็เกียร์ครับผมนำมาโดดๆหรือเปล่า เหมือนจะซิ่งสุดหรือเปล่าตอนนี้
มีคนหลับอ่ะ มีคนหลับด้วย
ไอ้คนนั้นไม่รู้ตัวโดนทีเผลออ่ะ แล้วตอนนี้ปีเตอร์กับเกียร์ครับนำโดดเลยโอ้โหแล้วนำโด่งด้วย เอาแล้วรู้สึกว่าเส้นนี้แหละครับจะเป็นเส้นที่นำที่สุดครับตามมาด้วยอาจูครับผมไรช่างโอม และตำรวจพอครับและรถบังหนึ่งคันหลบได้ครับผมโอ้ไม่มีผล
ตรงไหนตรงจุดเริ่มเลย
ไม่มีผลครับ
จุดเริ่มต้นจุดเริ่มต้นมีผู้สีแดงจุดเริ่มต้น
เอาแล้วแล้วเจอบังอีกหนึ่งคันจะมีผลกับปีเตอร์ไหมปีเตอร์มีผลไหมไม่มีผลครับปีเตอร์ยังไวอยู่เกียร์เข้ามาอีกเส้นครับอีกเส้นแล้วนำอยู่ครับตามมาด้วยเกียร์ครับอันดับ3อาจูอันดับ4ครับผมโทนี่อันดับ5ครับผมเอาแล้วตอนนี้
กูรอดูคนผ่านหน้าโรงพยาบาลเลยมึงรอดูคนผ่านหน้าโรงพยาบาลมึงเตรียมฮาเลยมึงเตรียมฮาเลยสัตว์
ปีเตอร์ตอนนี้นำโด่งเลยครับโอ้โหซิ่งสุดๆครับตอนนี้ เอาแล้วครับแล้วมีอาจูติดมาครับผมและมีตำรวจพอสครับและเกียร์ครับผมเป็นอันดับ2เอาแล้วครับเอาแล้วเด็กดีเป็นอันดับ5โทนี่อันดับ6 5อะไรนะอันดับ7โอ้โหแล้วตามมาเรื่อยๆเลยครับตอนนี้ค่อนข้างเยอะจริงๆฮะ
อ้าวไม่ผ่านหน้าโรงพยาบาลมีคนมาหน้าโรงพยาบาลมีคนหน้าโรงพยาบาลแล้ว <laughs> อาตู้มาหน้าโรงพยาบาลซิกแซกยึกจึก
เอาแล้ว
ยังไง
เจอหน้าโรงพยาบาลแล้วหน้าโรงพยาบาลเป็นยังไงหน้าโรงพยาบาลรอดไหมรอดไหมเอาละฮะอะไรนะเบียดแล้วเรียบร้อยเด็กดีความหนึ่ง
ไปชุบอชุบอชุบอไอเบลชุบอรัวๆหน่อยเลย
เอาแล้วครับมาลีครับยังไป อยู่ครับผมยังติดอยู่อาหลออาหลออาออกอาหลอติดไหมติดหรือเปล่าไม่ติดครับผม
นี่อ่ะความมือกระจุยความมือกระจุย
เด็กแว้นระบาดเมืองตอนนี้เด็กแว้นระบาดเมืองจริงๆเอาแล้วพยายามจะตัดซ้ายของเมือง อุ้ยโคตรเร็วเลยว่ะตรงนี้โคตรเร็วเลย
เชี่ยโยชิที่หนึ่งว่ะ เฮ้ยไม่ใช่ว่ะ ข้างหน้าใครที่หนึ่งวะ
เกียร์ปีเตอร์มั้งที่กูเห็น
เรียบร้อยเจอทางตันยังไงครับยังไงครับเกียร์ไอเกียร์ไอเกียร์จะทางตันแล้วไอเกียร์จะทางตันแล้ว
เรียบร้อยยังไงยังไงยังไงเรียบร้อยชนกันเองเรียบร้อยตลบไปหนึ่งยังไงโทนี่ยังไงโทนี่แก้ยังไงสถานการณ์อย่างนี้แก้ยังไงครับ
เอาแล้วโจเราดูเส้นชัยอยู่ปะ
รออยู่
เอาแล้วแล้วข้ามไปอีกฝั่งฉลาดมากครับตอนนี้ยังไวอยู่เอาแล้วครับพอทับกับโทนี่ผมเกี่ยวกันอยู่พอทับกับโทนี่
นี่โทนี่มาว่ะ
โทนี่มาเป็นอันดับหนึ่งครับผมพอทับมาเป็นอันดับสองโทนี่กระโดดลงแล้วครับไม่เสี่ยงครับโทนี่ไม่
เช็ดเคพอทับแม่งรอดอุปสรรคกูหมดเลยตัด
ไปแล้วตอนนี้เดี๋ยววัดกันครับตอนนี้วัดกันกับโทนี่กับดรีมครับผมพรทับยิงตีขวามาและตรงนี้ติดตรงประตูประตูต้องรอเรียบร้อยเหินโทนี่เรียบร้อยโทนี่สลบครับผมและเป็นคนแรกครับผมตอนนี้
ชุบอ้อรัวๆชุบอ้อรัวๆ
โอ้โหและดีมนะมาเป็นต้นๆแล้วตอนนี้ดีมมาแรงสุดๆครับตอนนี้ดีมเดี๋ยวนะว่าจะดีมแล้วตรงนู้นใครตรงนู้นใคร เอาแล้วปองแปงมายังไงเนี่ยปองแปงมายังไง
มาแล้วว่ะที่หนึ่งดีมว่ะ
เอาแล้วปองแปง
ไม่ใช่ว่ะปองแปงว่ะ ปองแปงที่หนึ่งที่สองดีม
โอ้โหเรียบร้อยมาแล้ว
ที่สามพรครับ
โอ้ย
ที่สี่ปอเช่
โอ้โหเรียบร้อยกูถ่ายไปหมดแล้วเพื่อน5คนเลย
โอเค
กัมปนาท
โอเคโอเคโอเค
ชัยที่6นะครับเปรมชัยที่6นะครับ
ไอ้มืดกูไปไหนไอ้มืดไอ้มืดกูไปไหนอะไอ้มืดกูไปไหนอะ ลบรถเลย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 
ดีกับโค้งสุดท้ายนะกับน้องโทนี่ครับผม
เฮ้ยพี่
ไปหน่อย
กิจกรรมนี้
ไปหน่อย
ว่าไงเบล
กิจกรรมนี้6 10ไม่ต้องให้คะแนนได้ไหม
ลบเนยเลย
ตั้งแต่6ขึ้นไปเหรอ
แล้วว่าเราให้1
ได้
แล้วว่าเราก็ต้องให้มาตลอดไหม
เออก็จริง
ก็ให้เหรอ
6แล้วก็แค่1คะแนนเราไม่ผลนะดิ
ไม่พี่คือมันเยอะไงแล้วมันใส่ลำบากอ่ะ
อ๋อโอ้โหถ้ามันจะไม่ให้แม่งไม่ได้
จริงๆมันควรให้มันควรให้มันควรให้
เพราะว่าไม่งั้นมันมีผลต่อคะแนนเขา
อ๋อไม่พี่ผมจำได้แล้วมันไม่ยากแล้วเว้ยเพราะว่าไอ้นี่เว้ยเพราะมันมีรายชื่ออยู่แล้วว่าใครเข้าร่วมบ้างก็ใส่1 2 3 4 5เสร็จก็ที่เหลือก็ใส่1ให้หมดเลยมันง่ายแล้วเพราะว่ามันยากแค่รอบแรก
โอ้ยมึงโคตรกระจอกโคตรกระจอก
เบายาว
โคตรจอกโคตรจอกโดนน้ำแล้วมึงโดนน้ำแล้วมึง
พิมพ์ให้หน่อย พี่พิมพ์ให้หน่อยว่าใครคนแรกอะ
โจให้โจพี่ลบรถให้อยู่โจใครคนแรกนะเมื่อกี้ ป๋องแปงปะ
ตรงเรือแม่งไม่เบรก
ป๋องแปงปะ
เปิดอยู่หวังยังไงครับหวังยังไงหวังยังซิ่งอยู่ ทำไมไม่เปิดกันวะ นี่อย่างจี้เลยแต่ท่าเค้กอย่างฮาเลย
ไอ้ยี่ปอเช่แม่งมาว่ะคะแนนนำว่ะปอเช่อะ
ยกมาเลยซิ่งซิ่งวีวีตามอยู่ยังไง
กูไม่ถึงหรอ
ไงว่าตรงสะพานว่าติดตรงสะพานมึงจะถึงแน่เลย
อะไรนะ
ว่าติดตรงสะพานแล้วฟันหวานชนประตูไปหนึ่งที
โอ้ย
กูเหลือเชื่อเลยว่ะ
ลุงที่เท่าไหร่ลุง
หัวโขกหัวโขก
คนติดสะพานมึงอะเป็นเบื่อเลยสัตว์ก๊อฟ เอาแล้วตอนนี้หาทางลงสะพานหล่นลงรถจากไงหล่นลงรถยังไงฮอปเปอร์เพื่อน
พี่โจผมขอคะแนนหน่อย
ผมชุบให้ผมชุบให้ผมชุบให้ ชุบให้ครับไปต่อ
ลบรถอยู่เบล
ไปต่อฮะไปต่อฮะ
พี่ดูให้ดูพี่ดูให้แป๊บนึง
รถติดจ้ารถจ้าไปกับเพื่อนก็ได้เพื่อนอุ้มไปก็ได้ไป
ที่หนึ่งที่หนึ่งถึงห้าใช่ไหม
ที่หนึ่งใครอ่ะ
เฮเลนแล้วเราไปใต้เรือ
ที่หนึ่งป๋องแปง
เฮเลน
พี่พิมพ์ให้พี่